เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 ที่ผ่านมานะคะ ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ โดยได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมน้อมนำใจนะคะ มาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ค่ะ ปล่อยวางภารกิจทางโลกนะคะ เพื่อจะมุ่งหาความสุขสงบภายในทางธรรมค่ะ และเมื่อทุกท่านจิตใจผ่องใสดีแล้ว จึงเป็นการพร้อมนะคะที่จะประกอบพิธีกรรมเพื่อถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมัทนากัลยาณมิตรธนารัตน์ศรีถาพรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายข้าวสารโดยมีกัลยาณมิตรนงครานแสงสุขวาว กัลยาณมิตรจุไรวัน ผู้กำชัยเป็นเจ้าภาพถวายค่ะ ซึ่งทางธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดให้คณะเจ้าภาพ รวมทั้งคณะกัลยาณมิตรได้มาสั่งสมบุญแด่คณะสงฆ์ด้วยการถวายภัตตาหารในทุกวันค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งธุดงคสถานอำนาจเจริญก็ได้ก่อตั้งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก อบรมศีลธรรมนะคะ นอกจากนี้ยังมีการอบรมพระภิกษุสามเณร อบรมเด็กเยาวชนให้เป็นคนเก่งและก็คนดีเป็นอนาคตของชาติต่อไปค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันณที่นี้เองค่ะ ก็เป็น กิจกรรมดีๆนะคะ ที่ธุดงคสถานอำนาจเจริญค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ